แตงโมที่บอกว่าพลัดตกน้ำบิ๊กแจ๊สเองก็บอกว่าเอาจริงคือทำไมคุณถึงระบุจุดที่ตกเรือได้ไม่แม่นยำถ้าคุณรู้ว่าตกตรงไหนแล้วเป็นไปไม่ได้ที่คุณแตงโมจะปัสสาวะท้ายเรือขณะสวมบอดี้สูทเห็นใช่ไหมฮะส่วนอาจารย์กฤษณพงษ์เองก็ตั้งข้อสงสัยเหมือนกันเรื่องที่ว่าแตงโมตกน้ำเรื่องปัสสาวะก็เอาจริงคือก็ไม่เชื่ออีกถูกไหมฮะยิ่งทางด้านสารวัตรแลมโบ้เองเนี่ยนะฮะก็สงสัยเรื่องข้อพิรุธที่แตงโมตกน้ำก็คือทำไมคนบนเรือกลับที่พักเลย
อืม กลับบ้าน
เห็นไหมฮะมันแปลกตรงนี้แหละฮะส่วนบาดแผลฮะบนร่างกายของน้องแตงโมบ่งบอกอะไรบ้างบิ๊กแจ๊สบอกมันจะบอกเรื่องของอาวุธซึ่งแน่นอนวันนี้พอถอให้อย่างว่าเรื่องใบพัดเรือส่วนทางด้านของคุณหมอวีรศักดิ์เองก็บอกบาดแผลเนี่ยมันจะบอกถึงพฤติการอาวุธที่ทำให้เกิดแผลว่ามันเกิดได้ยังไงส่วนอีกอันนึงฮะอันนี้น่าสนใจมีหลายคนกำลังพูดถึงเนี่ยนะฮะบอกว่าตามซอกเล็บนิ้วมือเนี่ยถ้ามันมีการต่อสู้กันจริงๆเนี่ยนะฮะแล้วน้องแตงโมไปขูดไปเขาเรียกนะไปไปข่วนใครตอนนี้มันยังสามารถเก็บเอาไว้ได้ไหมปรากฏว่าทางด้านของบิ๊กแจ๊สก็บอกอันนี้นิติเวชต้องไปหาคำตอบส่วนคุณหมอวีรศักดิ์จรัสชัยศรีบอกว่าถ้าเล็บไม่หลุดหรือลอกตอนนี้เนี่ยนะฮะน้องน้องตกไป
สองวันค่ะ
สองวันคุณหมอเองบอกว่าน่าจะยังตรวจได้เพราะสภาพศพไม่ได้เสียหายมากเกินไปตรงเล็บนี่สำคัญนะฮะเพราะถ้าสู้กันแล้วข่วน
ดี เอ็น เอ
มันยังอยู่ตามที่คุณหมอวีรศักดิ์บอกส่วนทางด้านของสารวัตรแลมโบ้อันนี้บอกไม่แน่ใจเพราะไม่รู้ว่ากระแสน้ำมันมีผลหรือไม่นี่ฮะคุณผู้ชมฮะทั้งหมดนี่คือในส่วนของ
แลมโบ้